สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ตุ๊กอยู่ที่วิวแคมป์นะ เป็นอีกหนึ่งที่นะคะ ที่เขามาตั้งแคมป์กันอยู่ที่บ้านรักไทยเนินมะปรางพิษณุโลก จะให้ดูบรรยากาศวิวสวยๆ ตอนนี้คือตอนเช้านะคะ บรรยากาศดีมากดู นี่เอาบรรยากาศยามเช้าของวิวแคมป์มาฝากกัน เบื้องหน้านะคะที่เห็นก็คือจะเป็นวิวทิวทัศน์นะคะของตัวเมืองพิษณุโลก นู่นมองไปไกลสุดลูกหูลูกตานู่นเลยนะคะ ตรงนี้มันจะเหมือนเป็นลักษณะของช่องเขาพอดีนะ ใครที่หาบรรยากาศดีๆแบบนี้มาได้เลยที่วิวแคมป์นะคะ ขับรถขึ้นเขามาไม่ไกลไม่ชันมากด้วย ขึ้นเขามาง่ายๆเลยจะได้สัมผัสบรรยากาศของ ภูเขาสูงแล้วก็มีวิวสวยๆแบบนี้ ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าบอกว่าใครมาในช่วงหน้าฝนน่ะ ตรงนี้มันจะเป็นอีกหนึ่งที่ที่สามารถมาดูทะเลหมอกก็คือตรงนี้จะมีหมอกสวยๆ แต่ตอนนี้มันจะเป็นหน้าหนาวก็เลยจะไม่มีหมอกนะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะคะของวิวแคมป์ วันนี้เขาจะมาตั้งแคมป์กันนะ วันสุดสัปดาห์เนี่ยคนจะมาเยอะ ตรงนี้จะเป็นหนึ่งจุดเลยที่เขาจะมาเช็คอินกันนะคะ ก็คือตรงวิวนี้เลย แล้วก็สำหรับใครที่มาพัก เขาก็จะมีบริการ เป็นเต็นท์โดมแบบนี้นะคะ นี่ที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือจะเป็นเต็นท์โดมที่ให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาพักแรม หรือถ้าใครจะมาตั้งแคมป์เอาเต็นท์มากางเองก็ได้ นี่มาดู อย่างถ้าบอกว่าเป็นเต็นท์โดมแบบนี้ก็คือ 2,700 บาทต่อคืนนะคะ นี่ให้ดูบรรยากาศ ที่นี่เขาจะมี โซลาร์เซลล์นะคะ สามารถที่จะใช้โซลาร์เซลล์กันได้ แต่ถ้าใครมาตั้งแคมป์ก็ไปใช้บริการนะคะ ชาร์จ ไฟอ่ะคือเขาจะมีบริการอยู่ตรง ส่วนบริการนักท่องเที่ยว จะให้ดูบรรยากาศของวิวแคมป์นี่วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะเลย เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ บรรยากาศดีมาก สภาพแวดล้อมของที่นี่เขาจะเป็นลานกว้างเลย คือกว้างมากๆนะคะ หาพื้นที่ในการตั้งแคมป์กันได้เลย อยากได้มุมไหนด้านไหนนะคะ ของวิวแคมป์ก็ตามใจชอบเลยค่ะ จะให้ดูบรรยากาศโดยรอบ ด้านนี้จะเป็นด้านที่อยู่ ด้านริมเขา ด้านนี้จะด้านเห็นวิว นี่ใครอยากจะได้ วิวนะคะ ให้มาตั้งแคมป์ก็คือมา ด้านนี้ ด้านนี้คือจะเป็นด้านรับลม นี่วิวจะสวย ตอนนี้ทาง วิวแคมป์เขาจะปรับพื้นที่ไว้สำหรับการกางเต็นท์ไว้ให้แล้วนะ ไม่ต้องห่วงเลยพื้นที่สะดวกสบายมากไปเดี๋ยวพาไปดูกันต่อ นี่ดูนักท่องเที่ยวเยอะมาก บรรยากาศดีมาก ชอบมากๆเลยต้นสน ที่เนี่ยถ้าใครจะมานอนพักที่เป็นเต็นท์ แบบเนี้ยต้องจองมาล่วงหน้านะ เพราะว่าเขาจะมี อยู่แค่เท่าที่เห็นนี่คือ3เต็นท์นะคะ ไม่งั้นอ่ะให้ติด เต็นท์มาในรถเลย เพราะว่าที่นี่เขาจะมีเป็นลานกลางเต็นท์แล้วอากาศมันจะเย็นด้วย นี่ให้ดู บรรยากาศดี ไป เดี๋ยวจะพาไปดูถึงด้านนู้นเลยนะคะ ด้านนู้นที่เป็นด้านลานใหญ่ ส่วนใหญ่เขาจะมาเป็นครอบครัวเนาะ ด้านนี้จะเห็นเป็น เนินไปสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ของทิวเขา นู่น บรรยากาศด้านนี้ก็สวยนะ อันนี้เรามาถึงลานกว้างที่สุดของที่วิวแคมป์ก็คือลานนี้เลยนะคะ นี่อันนี้จะเป็นลานกว้างเลย อยู่ตรงสวนสน โหบรรยากาศดีมาก ตอนนี้เดือนพฤศจิกายนที่ตุ๊กมาคือลมหนาวมาแล้วนะ ตอนนี้ได้ใส่เสื้อกันหนาวแล้วมาได้เลยนะ ใครที่ยังไม่ขึ้นเหนือ ก็มาที่พิษณุโลก มาที่บ้านรักไทยนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยอยู่บนเขาอากาศเย็น โอ้ยอากาศดีมาก อากาศดีมากเลย อากาศเย็นแล้ว มาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะคะ ยังไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่เชียงรายก็ได้สัมผัสบรรยากาศของภูเขาสูงแล้ว อากาศเย็นแล้วนะ โซนนี้จะเป็นโซนที่กว้างที่สุดนะคะ เป็นลานใหญ่เลย รองรับนักท่องเที่ยวที่จะมากางเต็นท์ได้เยอะมากนะที่นี่ พื้นที่เขากว้างขวางมาก มีห้องน้ำนะคะ แยกชายหญิงไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราจะพาไปดู ในส่วนของสิ่งที่เขาให้บริการนักท่องเที่ยวกันบ้างนะ นี่ตอนนี้นะก็คือตรงส่วนของที่เป็นร้านอาหารแล้วก็ส่วนบริการนักท่องเที่ยว ใครที่จะมาพักมาติดต่อที่ตรงจุดนี้ได้เลยนะคะ นี่ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเขาก็มาทานอาหารเช้ากันนะ บรรยากาศดีมาก ไปเดี๋ยวพาไปชมวิวกันต่อ ไปตรงจุดนี้นะ เป็นจุดที่ยังไงต้องมาเช็คอินให้ได้นะคะสำหรับใครมาเที่ยวที่ View Camp นะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ตั้งแคมป์วิวสวยมาก บรรยากาศดีมากนี่ เราจะมาปิดท้ายกันด้วยวิวสวยๆของ View Camp บ้านรักไทยเนินมะปรางพิษณุโลกนะคะ ใครอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้มาได้เลยติดต่อมาเลยนะคะที่ Facebook View Camp นะคะ เป็นอีกหนึ่งที่ที่ตุ๊กอยากจะให้ทุกท่านได้มาสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบที่ตุ๊กมานี่ปิดท้ายกันด้วยวิวสวยๆตรงนี้เลยค่ะ